Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything.
สนับสนุนโดย ฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์สอง สี่สองแปด ห้าแปดแปดแปด
สวัสดีครับมาพบกับผมเช่นเคยครับปอบุญสะอาดครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดง คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาชม Next GenRanger Sport ราคาค่าตัวของ Next GenRanger Sport ตัวนี้นะครับอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับขยับขึ้นมานะครับจากปีที่แล้วนะครับช่วงเปิดตัว หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับมีการตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับผมจากพื้นฐานของตัวนี้นะครับที่มาจากตัว เอ็กซ์ แอล ที นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งช่อง YouTube และเพจ Facebook Ford Promotion จัดเต็ม by ปอบุญสะอาด Next GenRanger Sport ตัวนี้นะครับอย่างที่แจ้งไปคือพื้นฐานของเขานะครับมาจากตัว เอ็กซ์ แอล ที นั่นเอง แต่เอาในส่วนของตัว Wildtrak นะครับมาใส่กับตัว Sport ตัวนี้เพื่อให้มีเพิ่มลูกเล่นมีความเป็นสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ตัวนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี Single Turbo ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ ตัวนี้รองรับการลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซน รองรับการเช็คระยะได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลหรือ หนึ่ง ปีอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ทางด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไฟหน้าที่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ให้ความสว่างให้ความคมชัดค่อนข้างสูงเลย สามารถปรับระดับความสูงของตัวไฟหน้าได้อีกด้วย เสริมหล่อด้วยครอบไฟหน้าตัวนี้นะครับทำให้ดูมีลูกเล่นทำให้ดูมีเอกลักษณ์เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ดูดุดันเพิ่มมากยิ่งขึ้นรับกับตัวกระจังหน้าที่เป็นตัวหนังสือนะครับ เอฟ โอ อาร์ ดี ตัวสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับ และยังมีไฟสิวให้ที่ตัวกระจังหน้าอีกด้วยนะครับทำให้โดดเด่นเพิ่มมากยิ่งขึ้นในยามค่ำคืน จุดแตกต่างนะครับของตัว เอ็กซ์ แอล ที กับตัวสปอร์ตนะครับนั่นก็คือตัวกันชนตัวทางด้านนี้นั่นเองนะครับ เหมือนเสริมเขี้ยวเข้าไปนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นสีกาไฟนะครับที่มาจากตัว Wildtrak นั่นเองนะครับ และตัวชายกันชนด้านล่างตัวนี้ที่เป็นสีบลอนด์นะครับ เหมือนกับตัว Wildtrak ตัว ไฟตัดหมอกตัวนี้ก็มีมาให้นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่ในส่วนของทางด้านข้างนะครับ ด้านข้างตัวนี้นะครับ ติดตั้งเสริมคิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นงานของ Y นั่นเองนะครับ ซึ่งดูเรียบๆนะครับ เหมือนกับทรงของตัว Raptor นั่นเองนะครับ ดูเสริมให้ตัวนี้นะครับทำให้เจ้าสปอร์ตตัวนี้เนี่ยดูมีความ off road เพิ่มมากขึ้น ดูดุเพิ่มมากยิ่งขึ้น ล้อแม็กตัวนี้นะครับเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ พื้นเดิมเราเป็น สิบแปด อยู่แล้วนะครับทำการเสริมหล่อด้วยนะครับ เป็นล้อแม็กของ Oasis นะครับ เพิ่ม Offset เข้าไปนะครับทำให้ลายเนี่ยตัวลายคล้ายผมเรียกว่าเขากวางแล้วกันนะครับ ตัวนี้เนี่ย ดูหรูหราดูดุดันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมยาง Hankook นะครับ หน้ายางจะอยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ สิบแปด เปลี่ยน สิบแปด นะครับ ดูหรูหราดูหล่อเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ตัวนี้นะครับฐานล้อนะครับกว้างเพิ่มขึ้นมาถึง ห้าสิบมิลลิเมตรและนะครับผมยังทำการย้ายโช้คนะครับมาไว้ทางด้านนอกของแชสซีอีกด้วยนะครับทำให้สมรรถนะการขับขี่สมรรถนะการบรรทุกนะครับดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ กระจกมองข้างตัวนี้นะครับเป็นสีกาไฟนะครับ มันอาจจะกลมกลืนกับสีเทาดำนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นโทนสีเดียวกันนั่นเองนะครับ ไฟเลี้ยวดูเรียวเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับยังพับและกางอัตโนมัติด้วยนะครับผม กันสาดนะครับ ตัวนี้มีการติดตั้งกันสาดให้ด้วยนะ เป็นอ c เซสซอรี่แท้นะครับที่เป็นของทางศูนย์เลยนะครับ แล้วก็ราวหลังคานะครับ ตัวนี้นะครับติดตั้งเสริมราวหลังคาเข้าไปนะครับ ให้เหมือนกับตัว Wildtrak นั่นเอง ราวหลังคาตัวนี้นะครับเป็นการติดตั้งเพื่อเสริมหล่อเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ โดยใช้กาวสองหน้านะครับ และก็ซีลซิลิโคนนะครับ เพื่อเพิ่มความทนทาน สามารถทำให้ดูเหมือน Wildtrak ได้เลยนะครับ ตัวนี้เบ้ามือเปิดนะครับ ตัวนี้ติดตั้งเบ้ามือเปิดนะครับ ป้องกันริ้วรอยนะครับ แถมยังเสริมหล่อให้อีกด้วยนะครับ เป็นสีดำด้านตัดกับตัวรถที่เป็นสีเทาดำนั่นเอง ฟิล์มกรองแสงนะครับ เป็นแบรนด์ Ultimate นะครับ ตัวนี้ และเรายังมีแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ก็คือเป็นแบรนด์ของ V-Kool นั่นเองนะครับ แต่เป็นรุ่นของตัว Helper นั่นเองนะครับ สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ความเข้มของฟิล์มได้นะครับ ไม่ว่าจะ หกสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถเลือกได้ จะเลือกแบรนด์ Ultimate ก็ได้ หรือจะเลือกเป็นแบรนด์ V-Kool ก็สามารถทำได้ ต่อที่ในส่วนของทางด้านท้ายรถนะครับ ทางด้านท้ายรถนะครับ เอกลักษณ์ของตัว Next Gen ของเรานะครับ ตั้งแต่รุ่น เอ็กซ์ แอล ที ขึ้นมานี่นะครับ จะมีตัวที่สามารถเหยียบด้านข้างรถนะครับ เพื่อ เข้าถึงจุดที่บรรทุกสัมภาระนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรัดของหรือหยิบสิ่งของนะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายขึ้น ไฟท้ายตัวนี้นะครับ ยังเป็นแบบผสมนั่นเองนะครับ ยังเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วก็ผสมที่เป็นตัวหลอดนะครับ ตัวนี้ยังไม่ใช่ Full แอล อี ดี นั่นเอง และก็ยังติดตั้งนะครับ ครอบไฟท้ายให้ด้วยนะครับทำให้ท้ายรถดูโดดเด่นดูดุเพิ่มมากยิ่งขึ้น ในส่วนของตัวขอบกระบะตัวนี้นะครับในตัว Next Gen ของเรานะครับมีช่องสำหรับติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้นะครับโดยท่านเพียงการงัดฝาตัวนี้ขึ้นนะครับและก็ติดตั้งอุปกรณ์เสริมเข้าไปได้เลยไม่ว่าจะเป็น roll bar sport bar นะครับไม่ต้องเจาะตัวรถให้เสียหายแต่อย่างใดนะครับและในส่วนของตัวฝาท้ายนะครับตัวนี้ดูแน่นยิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับดูดุเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองและก็ทำการเสริมหล่อนะครับด้วยตัวหนังสือคำว่า Ranger ที่เป็นอะคริลิกสีดำเข้าไปนะครับทำให้ดูโดดเด่นเพิ่มมากยิ่งขึ้นในตัวของ Ranger Sport นะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกล้องถอยหลังนั่นเองนะครับเบรกดวงที่สามนะครับเราทำการย้ายจากหัวเก๋งนะครับมาไว้ที่ฝาท้ายกระบะในส่วนของตัวฝาท้ายกระบะนะครับตัวนี้นะครับยังมาพร้อมช่องเสียบ C-clamp ให้ถึงสองช่องนะครับและก็ยังมีนะครับในส่วนของตัวไม้บรรทัดทำให้ท่านใช้งานแก้ชิ้นงานหรือจะ ดี ไอ วาย นะครับทำได้ที่จากทางด้านท้ายรถกระบะนั่นเองทางด้านในส่วนของทางภายในนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมเบาะหนังสเปคโรงงานนะครับ แล้วก็ปั๊มขึ้นรูปด้วยคำว่าสปอร์ตนั่นเองนะครับทำให้ดูแตกต่างกับตัว เอ็กซ์ แอล ที และก็ตัว Wildtrak ด้วยนะครับราคาแตกต่าง สามหมื่น บาทนะครับแตกต่างอะไรบ้างนะครับทางด้านภายนอกนะครับก็จะมีในส่วนของตัวล้อแม็กขอบ สิบแปด ที่ เอ็กซ์ แอล ที เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ทางด้านของภายในนะครับก็จะมีเบาะหนังนั่นเองนะครับเบาะผ้านะครับจะอยู่ในตัว เอ็กซ์ แอล ที และก็ตัวสปอร์ตตัวนี้จะเป็นเบาะหนัง แอร์อุณหภูมิแยกซ้ายขวานะครับและก็ยังเป็นแอร์ออโต้ด้วยนะครับ หน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะครับรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สาย ใช้งานง่ายนะครับผมและตัวนี้นะครับจุดเด่นของตัว Next Gen เราอีกหนึ่งอย่างก็คือเป็น Wireless Charge นั่นเองนะครับสามารถชาร์จไร้สายแต่ท่านต้องเช็คกับตัวโทรศัพท์ของท่านนะครับว่ารองรับการชาร์จแบบไร้สายหรือไม่นะครับตัวนี้นะครับยังมีหน้าจอเรือนไมล์ดิจิตอลขนาด แปด นิ้วนะครับดูหรูหราเพิ่มมากยิ่งขึ้นและก็ยังโชว์สถานะของโหมดการขับขี่ที่มีให้เลือกถึง สี่ โหมดกันเลยทีเดียว Airbag มีให้ครบถึง หก ลูกเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานไฟหน้าอัตโนมัติและก็ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ Push Start Smart Keyless มีมาให้ครบ ในส่วนของตัวเรื่องเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับตัวนี้นะครับมาพร้อม Hill Run Assist นะครับช่วยขึ้นทางขึ้นเขาหรือขึ้นทางลาดชันนั่นเอง ลอมป้องกันการพลิกคว่ำนะครับควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว เรามีมาให้ครบเลยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งระบบนะครับนั่นก็คือแอปพลิเคชัน Ford Pass นั่นเองนะครับแอปพลิเคชัน Ford Pass ตัวนี้สามารถสั่งงานสตาร์ทรถดับเครื่องรถหรือจะเช็คสถานะของตัวรถก็สามารถทำได้ และก็ยังรองรับนะครับการอัปเดตนะครับในส่วนของตัวซอฟต์แวร์นะครับผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass หรือ โอ ที เอ นั่นเองนะครับ เช็คระยะนะครับ นัดเช็คระยะได้แก้ไขวันเวลาสถานที่ได้จากแอปพลิเคชัน Ford Pass สะดวกที่ไหนเช็คที่นั่น ง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับ ท่านใดนะครับสนใจสอบถามแคมเปญเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์ทางด้านล่างครับ หรือโทรด่วน ศูนย์ แปด เก้า หก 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 หนึ่ง ห้า สี่ สอง และช่องทางเพจ Facebook Ford Promotion จัดเต็ม by ปอบุญสะอาด คลิปนี้นะครับผมปอบุญสะอาดขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมจะพาท่านมาชม Next Gen รุ่นใดนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ